คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำเพื่อความสนุกสนาน และความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้เล่นหรือทำตามเด็ดขาด เด็กที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำน้องๆหนูๆนะครับ
โอเคครับก็กราบสวัสดีเป็นเพื่อนทุกคนกันด้วยนะครับ เออวันนี้ก็มาอยู่กับผมเช่นเคยนะ ล่องโต๊ะเซียนอันเพื่อนโอ้โห ใครที่เข้าไปแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดแชร์ด้วยนะเพื่อน <laughs> ปกติปกติเพื่อนปกติไม่มีอะไรเยอะแยะนะเพื่อนเออเป็นยังไงวันนี้ส้มกูข่าวหรือเปล่าเรื่องแสงหรือเปล่านะเออวันนี้กูมาเฉิดฉายนะเพื่อนเออนะใครที่เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดแชร์ด้วยนะเพื่อนวันนี้ก็อยู่ในช่วงเวลาโบนัสไทม์นะเพื่อน bonus time ก็คือกลุ่มที่บอกเปอร์เซ็นต์การแตกของแต่ละเกมนะและก็ยังมีเพื่อนๆในกลุ่มคอยแชร์เกมแตกมาให้เราดูอีกหลากหลายเกมเลยนะใครสนใจก็ลิงก์ใต้คอมเมนต์แรกได้เลยนะเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะเออและยุทธใหม่นะอยากจะบอกว่ายุทธใหม่นะฝากเข้ามาสามร้อยบาทครั้งแรกเขาจะได้เออเขาจะให้เข้ากลุ่มโบนัสไทม์ไปเลยถาวรนะเพื่อนและเขาก็ยังเพิ่มอัตราการแตกอีกร้อยเปอร์เซ็นต์แน่นอนนะเพื่อนนะโหยคือแบบได้มีแต่ได้กับได้นะเพื่อนนะก็ ยุทธใหม่นี่เขาบวกกันมาเยอะมากเลยเขาบอกผมอะนะในกลุ่มอะเขาบอกกันเยอะมากเลยว่ายุทธใหม่มันบวกจริงนะเพื่อนนะใครสนใจก็ลิงก์ใต้คอมเมนต์แรกได้เลยนะวันนี้ก็มีเทคนิคดีๆนะกลับมาจองเวหนึ่งนะเพื่อนนะเทคนิคลับนะ วันนี้มีเทคนิคลับทำเงินทุน ห้าสิบบาทนะเพื่อนทุนแค่ห้าสิบบาทนะทำเงินนะวันนี้เออสุดลับทำเงินนะเพื่อนก็ วันนี้ก็จะเปิดเทอร์โบ โอเคแล้วป่ะนะ มาถึงแล้วก็ หนึ่งพันหมุนไปเลยนะเพื่อน หนึ่งพันหมุนไปเลยอย่าไปหวั่นนะเพื่อน เฮ้ยเอ้ยเอ้ยเปิดหัวมาก็ดีเลยโอ้โหแล้วดอกนี้ มันต้องอย่างนี้โอ้โหแล้ววายไม่ติดเนาะช่องสามเพื่อนเสียดายอ่ะ หมามามันจะเข้าอยู่แล้วโอ้โห เป็นยังไงเปิดหัวมาหลอกแรก กดไปแค่สองทีสี่เจ็ดสี่สิบเจ็ดบาทแล้วเป็นไงเบ็ดหนึ่งนะเนี่ย นี่เบ็ดหนึ่งเนี่ยเพื่อนไหลดีอย่างนี้เหรอสวยงามและไอ้แดงลูกพ่อเก้าสิบหกบาทโอ้โห มาต่อเรื่อยๆลูกมาต่อเรื่อยๆลูกโอ้โหเป็นยังไงล่ะวันนี้ เป็นยังไงล่ะลูกนะน้องๆจ้าโอ้โห อาสุดปังมันเยอะไปเลยดอกนี้ได้มาเท่าไหร่ โอ้ยสุดยอด สุดชื่นไปเลยวันนี้นะโอ้โหเปิดเกมแรกมาก็ดีเลยเทคนิคทำเงินทุนวันนี้ต้องมาดีนะเพื่อนหนึ่งร้อยสิบสามบาทเพื่อนโอ้โหสุดยอดนะ เออมาดิโอ้โหแล้วมาต่ออีกโอ้ยไปนะกำไรแป๊บเดียวมาสองร้อยแล้วนะเพื่อนโอ้โหเป็นยังไงล่ะสุดยอดไหมล่ะหมามากับไอแดงโอ้โหแล้วดอกนี้ยี่สิบสามบาทเข้ามาแล้ว มันมาต่อเรื่อยๆเลยครับพี่น้องนะโอ้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดแชร์ผมด้วยใครที่เข้ามาแล้วนะเออแล้วดอกนี้ยี่สิบแปดบาทเข้ามาแล้วครับพี่น้องนะโอ้โห ทำไมมันปังมันโยกไปเลยอย่างงี้นะเพื่อนสุดยอดนะและวายอุ้ยเฮ้ยมันมามันมาดีจริงเนี่ยเพื่อนวันเนี้ยมันมาดีจริงๆนะโอ้โหมาอย่างงี้มาอย่างงี้ก็ไม่หวั่นดีมาอย่างงี้อือฟรีจะเข้าอยู่แล้ว ฟรีจะเข้าอยู่แล้วเพื่อนอีกนิดเดียวโอ้โห โอ้โหเออโอ้คนเมื่อขอโทษด้วยนะ โอ้โหฟรีจะเข้าอยู่แล้วเพื่อนโอ้โห เออกูจะบ้าตายเพื่อนฟรีจะเข้าอยู่แล้วโอ้โหแต่มันไม่เข้าและดอกนี้โอ้สิบเก้าบาทเก้าสิบสตางค์เพื่อนโอ้โห เอ้า เข้าจนได้ เข้าจนได้ครับพี่น้องเมื่อกี้ไม่เข้าอันนี้แม่งมาเลยแบบบึ้มนัดเดียวแม่งมาเลยเป็นยังไงเพื่อนโอ้โห เทคนิคนี้ ใช้ได้นะเพื่อนเออเคล็ดลับอันนี้ทำได้เออเป็นยังไงล่ะพี่น้อง ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ด้วยนะคะ <laughs> อืม อื้อหือ โอ้โห ยี่สิบเอ็ดบาทดอกนี้ เจ็ดเคนะเพื่อนก็เอ่อ โอ้ยแป๊บนึงนะแม่ ก็เพื่อนๆพี่ๆคนไหนที่แบบว่าเอ่ออยากดูเกมอะไรใช่ไหม เอ่อทุนเท่าไหร่ก็คอมเมนต์ขอผมเข้ามาได้นะเพื่อนก็ เดี๋ยวจะเล่นให้ดูนะเพื่อนถ้าเกิดเห็นคอมเมนต์ตรงกับเวลาโบนัสไทม์เลยก็เดี๋ยวเล่นได้เลยนะเพื่อนก็ตามนี้นะเออแต่ว่าก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ด้วยแล้วกันนะผมขอแค่นี้แหละ กดแชร์ยิ่งดีนะเพื่อนๆนะก็ขอขอบคุณทุกคนด้วยแล้วกันนะเออ โอ้โหอะไร มันไม่แจก มันไม่แจกเพื่อน สี่สิบหกบาทโคตรเกลือเลย อือพาพาขึ้นเลยนะพาขึ้นเลยนะ พาขึ้นห้องเลยฮั่นแน่หยอกเล่นหยอกเล่นเพื่อนนะโอ้โหพาขึ้นแล้วไม่มีกระไดไม่มีกระไดลงด้วยดิโอ้โห โอ้โหสุดยอด สวยงามมาแล้วแล้วหมามามาหรือเปล่าโอ้โหสามบาทเข้ามาแล้ว เฮ้ยทำไมแม่งไก่อย่างวะ ทำไมแม่งไก่อย่างวะแต่ว่ากำไรตอนนี้มาสามร้อยกว่าบาทแล้วนะจะสี่ร้อยแล้วด้วยเมื่อนะ วันนี้จะบวกเท่าไหร่ก็มาดูกันละกันนะเออ เปลี่ยน bet ดีกว่ามั้ง เอาเปลี่ยน bet ดีกว่ามั้งไม่ไหวแล้วนี่ กูอยากบวกแบบว่าหมื่นล้านอะไรอย่างเงี้ยหยอกเป็นหยอกเล่น ว่าเว็บเจ๊งเอาไหมเพื่อน ถ้าผมเอาจริงนะเพื่อนผมแตกเป็นล้านยังได้เลยเพื่อนนะแต่ผมไม่อยากให้เว็บมันพัง เดี๋ยวเผื่อเว็บมัน เอ่อเดี๋ยวเว็บมันโดนปิดนะเออผมเล่นไปปุ๊บ ตังค์หมดแหละผมบอกให้เออนะไม่อยากจะโม้อะนะ โอ้โห ผมมีเทคนิคเยอะๆนะเพื่อนก็ติดตามกันได้นะบางทีอาจจะงัดเทคนิคแบบเทคนิคเล็กๆน้อยๆก็เอามาใช้ก็เอ่อเอามาใช้เพื่อนๆดูนะก็ติดตามไว้ได้นะ เออเดี๋ยวจะมีแนะนำกันมาหลากหลายเทคนิคแหละนะ บางทีก็เอ่อ เดี๋ยวเขาเขาว่าเขาจะทำโปรแกรม โปรแกรมล็อกไอ้นี่มาอยู่ โปรแกรมล็อกเกมให้มันแตกกันเพื่อนนะเออ อย่าบอกใครอย่าบอกใครนะ กูขอกดเองเมื่อก่อนนะเพื่อนไม่ไหวเลย ไม่ไหวเลยนะ ก็ไม่ไหวละครับ นะ อุ้ยอุ้ยอ้าวหวานปากดีครับพี่น้องอ้าวมาดิครับ เข้าฟรีอย่างนี้ จะบวกหรือไม่บวกต้องมาดูตรงนี้นะเพื่อนนะเออ bet เจ็ดด้วยมึง เอา bet เจ็ดด้วยมึงสามสิบสามบาทเข้ามาโอ้โหแล้วไม่มีตัวต่อโอ้โห ไอชิปป๋ง มาต่อไหมลูกอุ้ยรอบนี้โอ้ยชิบหายหนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะเพื่อนเออก็น้องๆหนูคนไหนที่ดู คลิปพี่อยู่นะก็เอ่อถ้าเกิดอายุต่ำกว่าสิบแปดปีเนี่ยก็ควรได้รับคำแนะนำนะก็ดูเพื่อความสนุกสนานและความบันเทิงเท่านั้นนะไม่แนะนำให้เล่นหรือรับตาเป็นกาอะไรเลยโอเคหรือเปล่านะก็ อ่ะแล้วก็จบกันไปที่เรียบร้อยโอ้โหเข้าฟรีโคตรเกลือ bet เจ็ดหนึ่งร้อยแปดสิบเก้าบาทโอ้โหโคตรเกลือเพื่อนนะเออ โหมา คอยก็สิหมุนไปเพื่อนนะเออ ก็เพื่อนๆพี่ๆคนไหนที่อยากรู้เปอร์เซ็นต์การแตกของแต่ละเกมนะแล้วก็เวลาแตกนะก็ลิงก์ใต้คอมเมนต์แรกได้เลยกลุ่มโบนัสไทม์ก็จะมีบอกเปอร์เซ็นต์การแตกของแต่ละเกมแล้วก็มีเวลาบอกด้วยนะว่าแตกเท่าไหร่เวลาไหนนะเพื่อนและก็ยังมีเพื่อนๆในกลุ่มคอยแชร์เกมแตกที่เขาแตกอ่ะมาให้เราดูอีกแล้วเราก็ตามไปได้เลยนะเพื่อนเออหรือว่าไม่แน่ก็โบนัสไทม์นั้นเพื่อนเออนะก็ตามนี้นะเพื่อนเอออยากจะบอกว่ายูทใหม่นะฝากเข้ามาสามร้อยบาทครั้งแรกจะได้เข้ากลุ่มโบนัสไทม์ด้วยถาวรนะและเขาก็เพิ่มอัตราการแตกให้ร้อยเปอร์เซ็นต์แน่นอนนะอยู่ในช่วงโปรโมชั่นนะเพื่อนนะเขาจะคืนกำไรลูกค้านะเพื่อนอืมนะเออแล้วตอนนี้ได้กำไรมาห้าร้อยกว่าบาทแล้วนะ bet สิบเลยดีไหมอ่ะนะ bet สิบเลยดีหรือเปล่าวันนี้ขอจัดไอ้นี่หน่อยนะขอจัดแบบว่าโหดๆบึ้มๆหน่อยนะอืมกี่หมุนดีวะอ่ะผมขอกดเอไปก่อนแล้วกันนะเออแบบว่าปิดเทอร์โบนะเพื่อน คันคออ่ะ อ๋อ มาแล้วหมามาช่องแรกหรือเปล่าหมามาช่องแรกต้องมาแล้วลูก นี่แหละดอกนี้แหละดอกนี้แหละโอ้โห เป็นยังไง กูเห็นเพื่อนแม่งมาเลยหูหนึ่งพันสอง ร้อยบาท หวานปากแล้ววันนี้ อืม หวานปากแล้ววันนี้โอ้โห เป็นยังไงเมื่อนนะไอ้เหี้ย แม่งมายังไงแค่ไปสิบ แม่งมายังไงก่อนนะดอกนี้โอ้โหเท่าไหร่หนึ่งพันสองร้อยหกสิบหกบาท โอ้โหมายังไงก่อนนะถามแค่นี้ดีกว่าถามมายังไงก่อนนะเออ มา กูนี่เลยดีกว่ามาเพื่อนมา อืมขอสักสามสิบหมุนไปนะเพื่อนขอสักสามสิบหมุนไปเพื่อนนะเออก็เพื่อนๆพี่ๆคนไหนที่แบบว่าสนใจเข้ากลุ่มวัฒนธรรมนะอยากรู้เปอร์เซ็นต์การแตกของแต่ละเกมแล้วก็เวลานะแล้วก็ยังมีเพื่อนๆในกลุ่มคอยแชร์เกมแตกมาให้เราดูอีกหลากหลายเกมเลยนะเออแล้วก็ยุ้นใหม่นะฝากเข้ามาสามร้อยบาทครั้งแรกจะได้เข้ากลุ่มวัฒนธรรมไปเลยถาวรนะเพื่อนและเขาก็ยังเพิ่มอัตราการแตกให้อีกร้อยเปอร์เซ็นต์แน่นอนนะเออตอนนี้อยู่ในช่วงโปรโมชั่นนะรีบเข้ารีบเข้ามาแล้วนะสามร้อยบาทอีกแล้วครับดอกนี้เป็นยังไงเล่าพี่น้องนะโอ้โหกำไรตอนนี้มาหนึ่งพันเก้าร้อยบาทแล้วนะเอาทุนมาแค่ห้าสิบบาทเท่านั้นเองนะโอ้โหและดอกนี้สามร้อยหกสิบก็มาแล้วโอ้โหเป็นสิบแม่งไหลดีจัด เบ็ดสิบแม่งไหลดีจัดว่ะเพื่อนโอ้โหคือแบบว่า สุดสุดเฟี้ยวอ่ะเอาดิอ่ะ สี่ร้อยแปดบาทนะดอกนี้โอ้โหสุดยอดกำไรมา สองพันสองร้อย แล้วนะ โอ้โหไม่ปังยังไงก็ไม่ไหวว่ะเพื่อนวันนี้แปดสิบแปดบาทก็ แม่งกำลังจะติดขัดเลยนะเพื่อนดอกนี้ ลองสักเก้าหมุนมาหนึ่งสองหนึ่งสองสามสี่ ผมขอรับตานะเพื่อน ห้าบาท หกเจ็ดแปด ห้าบาท เก้า สิบสิบเอ็ดโอ้ โอ้ โอ้สุดยอดสองร้อยสี่สิบบาทมาและยังไงต่อ ก็เพื่อนๆคนไหนที่เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ด้วยแล้วกันนะเพื่อนและพี่ๆคนไหนเพื่อนๆคนไหนที่อยากดูเกมอะไรให้อยากให้เล่นดุลเท่าไหร่ก็คอมเมนต์ก่อนก็มาได้นะดอกนี้สามร้อยสิบแปดบาทนะจ๊ะพี่น้องจ๋า โหกำไรตอนนี้มาสองพันห้าร้อยบาทแล้วเอาปะล่ะจะเอาปะล่ะเออนะโอ้โหมาหนึ่งสองสามสี่เอาผิดพื้นเหรอเอ้ยไม่ใช่นะ แม่งวันนี้เทคนิคเคล็ดลับทำเงินทุนว่ะเฮ้ยมาดีว่ะเพื่อนนะ อ่ะ ผมขอสัก เอ่อขอสักที่หมุนไปนะเพื่อนปิดเทอร์โบหน่อยขอสักที่หมุนผมเลิกแล้วเพื่อนนะเออกำไรก็มาสองพันสี่แล้ววันนี้ก็เยอะพอสมควรแล้วนะคือแบบว่าเยอะนะเพื่อนไม่ใช่ไม่เยอะนะคือแบบเยอะนะเออ โอ้โหแล้วมาต่อว่ะแปดสิบสองบาทและห้าขีดช่องแรกหรือเปล่าสวยงามหนึ่งร้อยยี่สิบบาท กูเริ่มรุ้นแล้ว กูจะเลิกอยู่แล้วแม่งเริ่ม เชื่อปะ เวลาผมเก่งอะแม่งชอบมาตอนสุดท้ายเพื่อนนะตอนแบบว่าผมจะเลิกแม่งค่อยมาแม่งค่อยแบบแตกกระจะหนักๆนะโอ้โหเป็นยังไงคือแบบว่าต้นเกมไม่เอาอะนะผมก็ไม่อยากอัดคลิปยาวไว้เพื่อนเดี๋ยวเพื่อนๆเบื่อเอานะเออ และดอกนี้โอ้เป็นยังไงเป็นยังไงเป็นยังไงก่อนเป็นยังไงก่อนฮัลโหลโอ้ยดอกนี้ได้มาเท่าไหร่เป็นยังไงบอกแล้วเวลาผมจะเลิกทีไร แม่งมาทุกทีไอ้ยี่เป๋งนะโอ้โห พังไม่ไหว โอ้โห เออใครอยากไต่ผมก็ลิงก์ได้ก็ไม่แลกได้เลยนะยุทธใหม่ฝากเข้ามาสามร้อยบาทจะได้เข้ากลุ่มโบนัสไทม์นะเพื่อนและเขาก็ยังเพิ่มอัตราการไต่ให้อีกร้อยเปอร์เซ็นต์แน่นอนนะเอออยู่ในช่วงโปรโมชั่นนั้นเพื่อนและดอกเมื่อกี้ได้มาหนึ่งพันสามร้อยห้าสิบเก้าบาท มายังไงก่อนเพื่อนนะ มายังไงก่อน บอกแล้วเวลาผมจะเลิกอ่ะมันชอบมามันชอบแตกไอ้ยี่ผายผมก็งงยี่ผายเลยนะ โอ้โห นะเพื่อนอ่ะวันนี้ก็ได้กำไรพอสมควรเหมือนกันนะสามพันเก้าร้อยเจ็ดสิบบาทนะเพื่อนอืม ก็เอาทุนมาแค่ห้าสิบบาทเท่านั้นเองนะเพื่อนเออวันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนเลยละกันนะเพื่อนก็อย่าลืมลิงก์ใต้คอมเมนต์ละกันนะใครที่อยากรู้เปอร์เซ็นต์การแตกของแต่ละเกมแล้วก็เวลานะและเขาก็เอิ่มยุดใหม่นะฝากเข้ามาสามร้อยบาทครั้งแรกจะได้เข้ากลุ่มโบนัสไทม์ด้วยนะเพื่อนแล้วเขาก็ยังเพิ่มอัตราการแตกกันเลยร้อยเปอร์เซ็นต์แน่นอนนะเอออยู่ในช่วงโปรโมชั่นนะก็อย่าลืมลิงก์ใต้คอมเมนต์ละกันนะเพื่อนเออ ขอโทษเพื่อนนะเออวันนี้ขอตัวลาไปก่อนละกันนะก็สวัสดีเพื่อนทุกคนกันด้วยนะครับ <laughs> บ่อยๆ